สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Mymeow Gaming เย้ วันนี้นะคะไมค์ก็จะพามาเล่น map Catwalk Show ค่ะทุกคนเป็น map แบบว่าแฟชั่นโชว์แบบเดินแฟชั่นนะ แต่ว่ามันจะไม่เหมือน map อื่นที่เป็นแบบให้เราเลือกการแต่งกายแบบมีตัวเลือกเยอะแยะให้เราเลือกไปแต่งตัวนะ แต่ map นี้นะคะมันจะเป็น map ประมาณว่า ให้เรานะคะ มันจะมี 3 ตัวเลือกค่ะทุกคนแล้วให้เราเดินไปหยิบของสิ่งนั้นค่ะ แบบว่ามันมี 3 ตัวเลือกก็ให้เลือกไปว่าอยากได้ของสิ่งไหน มันก็จะเป็นแถวยาวนะคะ ถ้าทุกคนนึกไม่ออกเดี๋ยวไมค์จะมาลองเล่นให้ดูกันค่ะ ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไมค์จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายเลยนะทุกคนไปเล่นกันเยอะๆนะ บอกเลยว่าต้องสนุกแน่นอนค่ะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มตาแรกกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่เลยมันก็จะเป็นแบบนี้นี่เลยแล้วก็ให้เราเลือกนะคะมา อย่างแรกเราเอาชุดอะไรดีทุกคน ชุดนี้น่าจะน่ารักนะใส่เป็นแบบ เสื้อขอบแขนยาวอะไรประมาณนี้โอ้โห แล้วก็จึ๊บใส่ซ้อนไปเลยเป็นไงโอ้ ตัวพองมากเพราะว่ามาใส่ซ้อนมา อยากได้หมวกนี่เดี๋ยวเราใส่หมวกไปเลย แล้วก็ รองเท้าเรา กระต่ายดีไหมทุกคนหรือว่าเป็นบูทสีชมพูเอาตรงสีชมพูนี่ ได้อยู่ได้อยู่ต่อไปเอาอะไรดีคะทุกคน มีกระเป๋ากับน้องหมาเราใส่น้องหมาดีกว่าทุกคนนี่มีน้องหมาอยู่แล้วก็ผมโอ้โห โอ้โหใส่ผมอันไหนดีล่ะเอานี้แล้วกันค่ะ นี่เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ มาเรามาเริ่มกันเลยมาดูผลการคะแนนโอ้โห มาอยู่ที่สุดท้ายเลยนะ มา ไหนดูสิเอ้ยคนนี้ก็น่ารักนะเป็นสาวน้อยกระโปรงสีฟ้า ให้ เท่าไหร่ดีทุกคนสวยนะน่ารักมาให้4ไปเลยค่ะน่ารักมาก ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่า มายเอาหน้าตามาจากไหนเพราะบางคนเป็นหน้ายิ้มปกตินะเดี๋ยวมายจะไปสอนนะว่าเอาหน้าตาไงมันไม่ต้องใช้ Robux เลยค่ะทุกคน มาเฮ้ยคนนี้เป็นซานตี้หรอ เอ้ยซานตี้ซานตี้แต่มันไม่ค่อยชอบแว่นตาไม่ให้สัก3คะแนนแล้วกันค่ะ นี่ ซานตี้น้อยนะทุกคน ด้านบนตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นผลคะแนนรวมทั้งหมดที่เพื่อนโหวตมาให้ค่ะก็คือบอกคะแนนจะๆให้คนได้รู้ไปเลยนะคะว่าแต่ละคนได้กี่คะแนนเอ้ยทำไมคนนี้มาแบบ ไร้ทรงผมอย่างเงี้ย โอ้โหเอาคนนี้นะคะเหมือนจะไม่มีผม เอา ให้1คะแนนค่ะเพราะว่า น่าจะไม่ได้ใส่ผมแล้วรองเท้าก็ไม่ได้ใส่ มาให้1คะแนนแล้วกันค่ะ มา ต่อไปเลยต่อไป จึ๊บ นี่นะคะ ไมค์ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าตรงนี้นะคะไมค์มีหน้าตาได้ยังไงแบบนี่เห็นไหมทุกคนหน้าตรงนี้ไมค์เอาหน้าตามาจากไหนแล้วคนอื่นเป็นหน้ายิ้มปกตินะคะ มันไม่ต้องเติมเลยค่ะทุกคนมันต้องใช้เงินอันนี้นะนี่เลยทุกคนดูที่เมาส์ไมค์นะคะจะใช้เงินอันนี้ในการซื้อหน้าตานะคะเดี๋ยว ไมค์จะพาไปดูค่ะว่าทำยังไง ไม้ได้ที่3ค่ะทุกคน นี่นะคะที่1คือสาวน้อยกระโปรงฟ้ากับซานตี้นะคะซานตี้ที่2นี่เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันจะเป็นหน้าแบบนี้แล้วไม้เอาหน้าแบบนี้มาจากไหนทุกคนให้เดินมาที่ตรงนี้เลยค่ะทุกคนนี่มันจะเป็นแบบนี้แล้วมันจะมีให้ซื้อหน้าตานะคะ นี่เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นหน้าตาเราให้เลือกอันนี้คือซื้อได้หมดเลยนะนี่เห็นไหมเนี่ยก็จะเป็น100นะคะ นี่มันก็คืออันนี้ไมค์มีอยู่ 1,600นะคะเนี่ยก็ซื้อได้เลยค่ะเนี่ยเห็นไหมทุกคนนี่แต่ว่าเฉพาะหน้าพวกนี้นะคะหน้าพวกนี้จะซื้อไม่ได้จะต้องเติม Robux เอานะทุกคนก็สามารถมาซื้อหน้าพวกนี้น่าจะได้ อาจจะดีกว่านะนี่ทุกคนหน้าแบบนี้ ไปเดี๋ยวไปรอรอบต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะมา เอาอีกเอาอีกเอาอีกอันนี้คือแบบสนุก มาชอบนะ อย่างแรกเอาอะไรดีทุกคน สาวน้อยแว่นเหรอไม่เอานะคะถ้าไม่เอาก็โดดไปเลยค่ะอันไหนที่ทุกคนไม่อยากได้นะคะก็โดดข้ามไปเลยค่ะ อันนี้ไม่ใส่ อันนี้แล้วกันค่ะมัน เป็น prop แบบน่ารักกรุบกริบแล้วก็ ใส่ชุดนี้นี่เป็นชุดกระโปรงนี่แบบนี้โอ้โห คอกว้างเวอร์อะไม่เอาก็โดดออกไปค่ะทุกคนนี่ ผม เอาผมมาไหนดีทุกคน นี่ผมอันนี้เหมือนแบบเจ้าหญิงเป็นทรงแบบเจ้าหญิงแล้วเราไม่มีรองเท้าหรอ รองเท้าเอาอะไรดีคะทุกคน นี่เอารองเท้าอันนี้คล้ายๆบูท น่ารักกรุบกริบมากแต่พ็อปคือแบบเราน้อยกว่าคนอื่นมากเลยนะเนี่ยคือ คนอื่นแบบว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วของไม้ทำไม prop มีแค่นี้ใช่ไหมเพื่อนๆมา ไปเดี๋ยวเราไปดูผลคะแนนกันดีกว่าค่ะทุกคน มา โอเค จึ๊บ เฮ้ย ตานี้นะคะเหมือนจะได้เปลี่ยนไม้ไปอยู่คนที่สองแล้วไหนคนนี้ซานตี้เหรอ เฮ้ยน่ารักนะทุกคนว่าให้กี่คะแนนดี อันนี้มาให้3คะแนน เฮ้ยแต่คนนี้น่ารักนะ อ้าว แต่ว่าพวกเนี้ยมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนว่ามันคืออะไร แต่ไอ้พวกเนี้ยเหมือนจะเป็นให้ของขวัญนะ แต่มันต้องเติม Robux นะคะ มาคนต่อไป ไม่เหมียว โอ้โห prop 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 มันคือ prop เฮ้ย เราน่าจะได้ที่2หรือเปล่า มาเราไปรอดูผลคนอื่นดีกว่าค่ะทุกคน มา จึ๊บ อุ้ยคะแนนเราได้13ตอนนี้นะคะ น้องผมแดงเนี่ยเขาดูโอ้โหหน้า fierce มาก fierce มาก โอ้ fierce สุดๆโอ้โหเป็นสาว fierce นะคะให้4คะแนนไปเลยเพราะว่า <laughs> ไม่ยังไม่ถูกใจนะคะแต่ว่าก็ถูกใจให้4คะแนนไปก่อนเลย เดี๋ยวเราไปรอดูคนต่อไปกันดีกว่าว่าจะแต่งตัวยังไงอะคนต่อไป คนนี้ที่เราเพิ่งเจอไปนี่นาโอ้โห มายังไม่ถูกใจผมนะคะเพราะว่า ผมยัง แปลกๆอยู่นะแล้วก็รองเท้าขอหักคะแนนรองเท้าแล้วกันให้2คะแนนค่ะ นี่คนนี้นะคะมาให้2คะแนนแต่ว่าก็เลิศอยู่นะเฮ้ย แต่คนนี้เอาเรื่องนะทุกคนคนนี้ได้ตั้ง16คะแนนนะ เอาเรื่อง คนสุดท้ายค่ะซันตี้เหรอ มาธีมในธีมซันตี้แบบนี้ เฮ้ยแต่น่ารักนะแต่ มันยังไม่ถูกใจอะทุกคน ซันตี้มาให้3คะแนนค่ะเพราะยังไม่ค่อยถูกใจ <laughs> มา เราไปรอดูผลคะแนนกันดีกว่าค่ะว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นี่นะคะไม้ได้ที่2และคนนี้นะคะได้ที่3และที่1ของเราก็คืออ้าว <laughs> แล้วที่1หายไปไหนอ่ะที่1หายไปไหนมา เดี๋ยวเราไปรอต่อไปคือแบบเพลินมากนะคะเล่น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่นตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปปิดคลิปกันเลยค่ะ โอเค ไหนดูซิว่าจะมีอะไร โอ้โหรองเท้านะคะไม่เลือกเป็นรองเท้าน้องฉลามแล้วกันค่ะเฮ้ยเราจะได้แต่งเป็นซันตี้อีกแล้วเหรอ ไม่อยากแต่งเป็นซันตี้แล้วว่ะทุกคน อันนี้ไม่ใส่ชุดซันตี้ไปก่อนแล้วกันค่ะไหน ต่อไปอันนี้เป็น prop นะมายังไม่อยากได้ก็โดดข้ามไปเลย อันนี้เบื่อแล้วนะคะเอาเป็นหูฟังแล้วกัน ชุด เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะเอาชุดหัวใจหรือว่าอันนี้ดีนี่ไม่เลือกหัวใจแล้วกันค่ะมันก็จะเอ้ยเหมือนกระโปรงอีกแล้วเหมือนตาที่แล้วเลย อันนี้เราเลือกเป็นผมอันนี้ละกันดูน่ารักกรุบกริบเอ้ย น่ารักไหมทุกคนนี่นะคะเราแต่งออกมาได้ แบบนี้เลยนะคะก็คือสาวน้อยผม สองสีเอ้ยน่ารักน่ารักได้อยู่ได้อยู่โหทุกคนคือ prop แบบจัดเต็มมากแต่ว่ามามี prop แค่นิดเดียวเอง เฮ้ยคนนั้นมีปีกด้วยทุกคน แต่ละคนคือแบบจัดเต็มเฮ้ยแต่คนนี้ผมเหมือนอันนี้เลยอะทุกคนอะไรนะ Twilight อะ My Little Pony Twilight เหมือนมากสีผม มา เรามาตัดสินคะแนนโอ้โหคนเยอะมากทุกคนดูคนแข่งคือแบบผู้เข้าแข่งขันตั้ง6คนแน่ ไหนเรามาดูคนแรกกันดีกว่าคนแรกคือปีกนะคะคนที่มีปีก prop เยอะอยู่นะแต่กางเกงพองๆมาให้2คะแนนค่ะ ยังไม่ถูกใจนะอยากได้คนที่เราถูกใจเท่านั้นนะคะเราจะได้4ได้5นะคะคะแนน คนต่อไปค่ะคนต่อไปของเราก็คือตัวเรานั่นเองนะทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินคะแนนของไม้นะคะ นี่ ถือว่าพอได้อยู่นะ เอ้า เราคะแนนเท่ากันกับน้อง ชิบะหรือเปล่า นี่คือชิบะใช่ไหม โอ้โหมาเราไปดูคนต่อไปกันดีกว่าน้องผม Twilight เหมือนมากทุกคน เหมือนแบบ My Little Pony เลยอะ ไหนมีกระโปรงไหมมีนะคะทุกคนแต่แทบมองไม่เห็นเลย ทำไมไม่ค่อยชอบหน้าไม่ให้2คะแนนหน้านี่ดู กอกตาไปนิดนึงนะทุกคนอ่ะ มา คนต่อไปได้เลยค่ะ ปึ๊บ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  การเดินนะคะ น้องเกมจะ ค่อนข้างช้านิดนึงนะคะทุกคน คนนี้นะคะดูโตเป็นผู้ใหญ่นะ คนนี้ไม่ยังไม่ค่อยถูกใจ skin อะไม่ให้2ได้ไหมยังไม่ค่อยถูกใจในการแต่งตัวเท่าไหร่นะคะให้2ละกันค่ะ มา เรามาดูคนสุดท้ายกันนะคะ ว่าคนสุดท้ายของเรา จะแต่งตัวเป็นยังไง โอ้โห คนสุดท้ายนะคะ เป็นสาวน้อยกระโปรงสีชมพูของเรานั่นเอง ผมก็คือสีชมพูไปแล้วนะคะ ใส่หูด้วยทุกคนคิดว่าไงเอ้ย แต่ว่าน่ารักนะ ไม่ชอบการแต่งตัวนะคะ ให้ไปเลย 5 คะแนน ไม่ให้ไปเลยค่ะ 5 คะแนน ถูกใจมาก น่ารักมาก ถือว่าโดนใจมากเลยนะคะ skin ของน้อง และที่หนึ่งของเราก็คือไม้นั่นเองค่ะ นี่เลยผลงานคะแนน เฮ้ย ดูค่ะทุกคนนี่นะคะ อันดับ โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ กับคลิปเดิน Catwalk Show ค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างทุกคนชอบกันหรือเปล่านะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไม้ด้วยนะทุกคน อยากให้ไม้มาเล่นแบบอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย